เปลวไฟคุณจะทำใจไหวไหม เมื่อมหาเศรษฐีเดินผ่านถนนแล้วเจอภรรยาเก่าอุ้มลูกขายลอตเตอรี่ หัวใจแตกสลายทุกสิ่งที่เคยมั่งคั่งกลับทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดต่อหน้าเธอ ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวเด็กน้อยร้องให้น้ำตาไหล และความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้กำลังจะถูกเปิดเผย ตาอย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีของเรื่องนี้เต็มไปด้วยความช็อกและอารมณ์สะเทือนใจ ผมเดินผ่านถนนที่คุ้นเคย ฝุ่นละอองและแสงไฟถนนสลัวทำให้ทุกอย่างเหมือนฝันร้าย เสียงคนขายลอตเตอรี่และเสียงรถราวกับห่างไกล จนสายตาผมหยุดอยู่ที่มุมหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้น ภรรยาเก่าของผม อุ้มลูกน้อยตัวเล็กขายลอตเตอรี่ เสื้อผ้าเธอเลอะฝุ่น ผมแทบไม่เชื่อสายตา กลิ่นเหงื่อและกลิ่นฝุ่นเข้ามาปะทะจมูก หัวใจผมเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ภาพของเราในอดีตพุ่งเข้ามา รอยยิ้มของเธอในวันเก่า เปรียบเทียบกับวันนี้ เด็กน้อยส่งเสียงร้องไห้เบาๆ มือเล็กๆพยายามหยิบลอตเตอรี่ ผมรู้สึกเจ็บปวดลึกๆ เหมือนเวลาทั้งหมดหายไป ผมก้าวเข้าใกล้ แต่เสียงตัวเองกลับแหบพร่า คำพูดไม่ออก เธอหันมามองผม สายตาเธอเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย น้ำตาเริ่มคลอ เหมือนกับว่าผมเห็นอดีตและปัจจุบันชนกัน ผมอยากตะโกนแต่เสียงขาดหาย ความอับอายและความเสียใจพุ่งเข้ามาเต็มแรง มือผมสั่น ผมทรุดลงต่อหน้าเธอ หัวใจเหมือนถูกฉีก โลกทั้งใบหมุนช้าๆ ผมเห็นชีวิตที่เคยมั่งคั่ง ตอนนี้ไม่เหลืออะไร ร่างกายผมหนักอึ้ง ความทรงจำและความผิดหวังรวมกันเป็นก้อนใหญ่ ผมรู้สึกทั้งเสียใจและผิดหวัง เหมือนทุกสิ่งที่เคยมีถูกพรากไป สายตาเธอยังคงมองผมอย่างสงสัย สายตาเธอยังคงมองผมอย่างสงสัย แต่ความเงียบระหว่างเราทำให้ผมรู้สึกหนักอึ้ง ลมเย็นพัดผ่านเสียงรถไกลๆทำให้หัวใจผมเต้นรัว ผมอยากถามแต่คำพูดติดอยู่ที่ลำคอ เด็กน้อยกุมขาลูกโป่งเล็กๆของตัวเอง แล้วร้องไห้เบาๆ เธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็พยายามยิ้ม รอยยิ้มนั้นทำให้ผมเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม เพราะมันช่างต่างจากรอยยิ้มที่ผมเคยจดจำ ผมสังเกตมือของเธอ หยาบกร้านและมีรอยถลอก จากการขายลอตเตอรี่ตลอดวัน เสื้อผ้าของเธอขาดเล็กน้อย แต่สายตาเธอมั่นคงไม่ยอมแพ้ หัวใจผมสั่น ภาพความร่ำรวยและความสำเร็จที่เคยมี ตอนนี้เหมือนถูกลบออก แทนที่ด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ ผมคิดถึงทุกสิ่งที่เคยทิ้งไป ทุกคำสัญญาที่ไม่เคยทำ ผมพยายามก้าวเข้าใกล้ แต่ร่างกายเหมือนติดขัด ขาสั่นมือเย็น ความรู้สึกผิดและความละอายรุมเร้า เหมือนมีใครเอาหินก้อนใหญ่กดลงบนอก เด็กน้อยยิ้มเล็กๆมองมาที่ผม สายตานั้นบริสุทธิ์และไม่เข้าใจอะไร แต่กลับทำให้ผมเจ็บปวดยิ่งกว่า เพราะผมรู้ว่าชีวิตนี้ผมทำลายบางสิ่งไปแล้ว บางสิ่งที่ไม่มีทางกลับมา ผมทรุดลงต่อหน้าเธออีกครั้ง น้ำตาไหลไม่หยุด ฝุ่นบนถนนปนกับน้ำตา กลิ่นของชีวิตจริงชนเข้ากับจมูก เสียงคนรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงเบาๆ เหมือนโลกหยุดหมุน เธอเอนตัวมาดูเด็กน้อย ไม่พูดอะไรกับผม แต่ผมสัมผัสถึงความแข็งแรงในตัวเธอ และความอดทนที่ผมไม่เคยเข้าใจ ผมอยากขอโทษ แต่เสียงไม่ออก ผมอยากกลับไปแก้ไขทุกอย่าง แต่เวลาไม่เคยรอใคร ผมมองไปที่ลูกของเรา แล้วหัวใจแทบแตกสลาย เพราะผมรู้ว่าไม่มีทางแก้ไขอดีต ความเงียบระหว่างเราทำให้ใจผมแตกสลาย สายลมหนาวพัดผ่าน ฝุ่นผงปลิวเข้าตา และน้ำตาผมก็ไหลลงฝุ่น ผมเห็นความเศร้าความเหน็ดเหนื่อยและความเข้มแข็งของเธอ ทั้งหมดอยู่ตรงหน้าผม ผมลืมตาขึ้นช้าๆ แต่มันไม่ได้ทำให้ใจสงบ เพราะผมเห็นความจริงชัดเจน ความมั่งคั่งความสำเร็จไม่สามารถซื้อความรักหรือเวลาได้ สิ่งที่ผมมีในวันนี้ กลับไม่สามารถเติมเต็มความสูญเสียที่ผ่านมา เด็กน้อยวิ่งเข้าหาเธอ หัวใจผมสั่นรุนแรง ผมรู้ว่าอนาคตของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความลำบาก และผมไม่มีอำนาจแก้ไขอะไร เพียงแต่ยืนมอง และปล่อยให้ความผิดหวังบดบังหัวใจ ความอับอายความเสียใจและความเจ็บปวดรวมกัน เหมือนมีพายุพัดถล่มทุกความรู้สึก ผมคุกเข่าลงอีกครั้ง มองพวกเขาจากระยะใกล้ น้ำตาไหลลงไม่หยุด ผมสัมผัสถึงความเปราะบางของชีวิตและอดีตที่หายไป ผมทรุดอยู่บนพื้นฝุ่น มองเธออุ้มลูกน้อยเดินไปที่มุมถนน ทุกย่างก้าวของเธอหนักอึ้ง แต่ก็มั่นคงและเด็ดเดี่ยว หัวใจผมเจ็บจนแทบหยุดเต้น ฝุ่นปะทะใบหน้า กลิ่นลอตเตอรี่และอาหารข้างทางผสมกันทำให้ความทรงจำเก่าทั้งหมดย้อนกลับมา ผมเห็นรอยยิ้มเก่าๆ รอยหัวเราะที่เคยเติมเต็มชีวิต ตอนนี้หายไปหมด แทนที่ด้วยภาพความลำบากและความเหน็ดเหนื่อย ผมพยายามลุกขึ้น แต่ขาสั่นจนยืนไม่ตรง ทุกย่างก้าวเหมือนมีใครจิกหัวใจ เสียงรถวิ่งบนถนนเหมือนดังในหูชัดเจน ทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวและเล็กลงไปอีก เด็กน้อยหันมามองผม ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความสงสัย น้ำตาของผมเริ่มไหลแรงกว่าเดิม ผมอยากบอกอะไร อยากขอโทษทุกสิ่ง แต่คำพูดติดคอเหมือนถูกขัง เธอหยุดมองผม สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยและระแวดระวัง เหมือนรู้ว่าผมกำลังแตกสลายอยู่ตรงหน้า ความเงียบระหว่างเราแน่นหนา จนผมแทบหายใจไม่ออก ผมมองไปที่มือเธอ มือเล็กๆของเด็กน้อยจับลอตเตอรี่ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ต้องสู้ต่อ ผมเห็นชีวิตที่ผมเคยละทิ้ง ทุกคำสัญญาที่เคยให้เธอ และความฝันของครอบครัวเรา ตอนนี้กลายเป็นภาพเศร้าสลับฝุ่น ฝนเริ่มตกเบาๆ หยดน้ำปะทะบนใบหน้า เหมือนโลกทั้งใบกำลังร้องให้กับผม ผมสั่นด้วยความเสียใจ น้ำตาปนกับฝน และฝุ่นบนถนน กลายเป็นความขมขื่นที่สุดในชีวิต ผมอยากวิ่งเข้าไปหาเธอ อยากกอดลูกน้อย อยากกอดเธอ แต่ร่างกายเหมือนถูกล็อกไว้ ความอับอายและความผิดพลาดรุมเร้า ทุกฝีก้าวเหมือนถูกรั้งกลับ เธอหันหลัง เดินต่อไป เด็กน้อยคลอไปข้างๆ หัวใจผมเหมือนแตกเป็นเสี่ยงๆ ผมเห็นความเข้มแข็งที่ผมไม่เคยเห็น ความรักที่ผมเคยทำลาย และความจริงที่ไม่อาจแก้ไข ผมทรุดลงอีกครั้ง ฝนซึมเข้าผม กลิ่นฝนปนฝุ่นทำให้ผมเวียนหัว ผมพยายามยกมือ อยากเรียกชื่อเธอ แต่เสียงไม่ออก หัวใจเหมือนถูกบดขยี้ ทุกสิ่งรอบตัวชัดเจนและเจ็บปวด เสียงรถเสียงคนเดินเสียงเด็กน้อยร้อง ผสมกับความทรงจำเก่า ทำให้ผมแทบไม่สามารถทนได้ ความร่ำรวยความสำเร็จ ไม่อาจซื้อความสุขหรือเวลา สิ่งที่ผมมีทุกวันนี้ กลับไม่มีค่าอะไรเลย สายตาของเธอที่เคยรัก ตอนนี้เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย และความเข้มแข็งที่ผมไม่อาจแตะต้อง ผมรู้ว่าผมสูญเสียทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่มีค่าในชีวิต และไม่มีวันได้คืน ฝนตกหนักขึ้น เด็กน้อยร้องให้ดังขึ้น ผมลืมตาไม่ขึ้น ทุกหยดฝนเหมือนกัดกินหัวใจ ผมเพียงยืนมอง ฝุ่นปนฝนน้ำตาและความเศร้า ทั้งหมดอยู่ตรงหน้าผม ความเจ็บปวดและความเสียใจบดบังทุกความคิด ผมเพียงทรุดลง โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลง และผมรู้ว่า ชีวิตที่เคยมั่งคั่งและภูมิใจ กลับทำให้ผมเจ็บที่สุดตรงจุดนี้ ผมทรุดอยู่บนพื้นฝุ่น ฝนยังคงตกหนัก แต่สายตาผมไม่อาจละจากเธอได้ ทุกก้าวที่เธอเดิน ทุกเสียงลมเสียงรถเสียงเด็กน้อยร้อง เหมือนทุบหัวใจผมซ้ำๆ ผมพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึง หัวใจสั่นรัว ความผิดหวังและความเสียใจรุมเร้า จนแทบหายใจไม่ออก เธอหยุดมองผม สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อย แต่ก็มีประกายความสงสัย เหมือนกำลังถามว่า ทำไมคุณถึงอยู่ตรงนี้ ผมอยากตอบ แต่เสียงไม่ออก ทุกคำพูดติดคอ เด็กน้อยจับมือแม่แน่น หันมามองผมด้วยสายตาใสซื่อ ผมอยากก้มลงกอด แต่ความภูมิใจและความผิดพลาดขวางกั้น ผมรู้ว่าไม่มีคำใดสามารถแก้ไขอดีตได้ ผมเห็นชีวิตที่ผมทิ้งไว้ ภาพความรักและความอบอุ่นเคยมี ตอนนี้กลายเป็นฝุ่น ฝุ่นปนฝนน้ำตาและความเจ็บปวด ผมลืมตาไม่ขึ้น โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลง แล้วผมเห็นสิ่งที่ทำให้ใจแทบหยุด ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เสื้อผ้าหรูหรา แววตาเย็นชา ผมรู้ทันทีว่า เขาคือใคร คุณ เสียงผมสั่นพร่า เธอหันมามอง แต่ไม่พูดอะไร เด็กน้อยแนบตัวแม่แน่น ผมเห็นความกลัวและความสงสัยในสายตาเธอ ชายคนนั้นยื่นมือออก ลอตเตอรี่ในมือเธอสั่น เขาพูดเสียงเย็น เราจะพาเด็กไปด้วย ผมช็อก เหมือนโลกหยุดหมุน ทุกสิ่งที่ผมหวังว่าจะปกป้อง ตอนนี้กำลังถูกพรากไปต่อหน้า ฝนตกแรงขึ้น น้ำตาผมไหลปนฝน เสียงหัวใจเต้นดังสนั่น ความสูญเสียที่ผมเคยคิดว่าหมดไป กลับพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ผมทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง ไม่สามารถทำอะไรได้ เธอพยายามปกป้องลูก แต่ชายคนนั้นแข็งแรงเกินไป เด็กน้อยร้องไห้โหย ฝุ่นและฝนปะปน ผมเห็นอดีตทั้งชีวิตพังทลายต่อหน้า ความมั่งคั่งความสำเร็จความภาคภูมิใจ ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ผมลืมตาขึ้น มองไปที่เธอ สายตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความเข้มแข็ง แต่ก็มีความเหน็ดเหนื่อยอย่างสุดขีด ผมรู้ว่าชีวิตที่เคยมี กลับถูกทำลายทั้งหมด และผมไม่มีทางแก้ไข ฝนกระหน่ำลงมาก เด็กน้อยร้องไห้ ผมเพียงทรุดอยู่ตรงนั้น โลกเหมือนหายใจช้า และผมรู้ว่า ชีวิตที่เคยภูมิใจ กลับทำให้ผมเจ็บที่สุดตรงจุดนี้ เธอจับมือเด็กน้อย หันหลังเดินต่อไป ชายคนนั้นตามติด และผมก็ยังยืนทรุดอยู่บนพื้น ฝนน้ำตาและฝุ่น ทุกอย่างปนกัน หัวใจเหมือนแตกสลายเป็นเสี่ยงๆผมได้แต่เฝ้ามอง ไม่สามารถทำอะไร ความผิดหวังความเสียใจและความเจ็บปวด รวมกันจนล้นหัวใจ และผมรู้ว่า ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกแล้ว โลกเงียบลง ยกเว้นเสียงฝนและเสียงเด็กน้อยร้องไห้ ผมยืนอยู่ตรงนั้น คนเดียวกับอดีตที่สลาย และความจริงที่เจ็บที่สุดก็คือ แม้ผมร่ำรวยแค่ไหน แต่ความรักและเวลา ไม่สามารถซื้อคืนได้ ผมยืนอยู่บนถนน ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด แต่สายตาผมไม่อาจละจากเธอได้ เด็กน้อยแนบตัวแม่แน่น และชายคนนั้นยืนมองเธอด้วยสายตาเย็นชา หัวใจผมเหมือนถูกบีบรัด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าผมทำให้โลกหยุดหมุนชั่วขณะ ชายคนนั้นเอื้อมมือหยิบกระเป๋าลอตเตอรี่ของเธอ แต่สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าทำให้ผมแทบช็อก ในกระเป๋ามีซองจดหมาย และในซองมีเอกสารหลายแผ่น บางแผ่นเป็นใบเสร็จ บางแผ่นเป็นรูปถ่ายเก่าของผมและเธอ ผมหยุดหายใจ น้ำตาผสมฝนและฝุ่น และทุกความทรงจำเหมือนกลับมาอย่างรุนแรง เธอมองผมด้วยสายตา เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีประกายความหวัง ผมรู้ว่าเธอพยายามปกป้องลูก และพยายามรักษาชีวิตให้อยู่รอด แต่ความเข้มแข็งนั้น กลับทำให้ผมเจ็บปวดมากที่สุด เด็กน้อยร้องไห้เสียงดัง ชายคนนั้นย่อตัวลง แต่เธอกอดลูกแน่น เหมือนจะบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดฉันจะสู้ ผมพยายามเข้าไป แต่ขาของผมสั่นไม่หยุด ทุกย่างก้าวเหมือนถูกหินก้อนใหญ่กดไว้ หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้น ฝนชะล้างใบหน้า น้ำตาผสมกับฝุ่นทำให้ผมเห็นทุกอย่างชัดเจน แล้วทุกอย่างก็หยุดชั่วขณะ เด็กน้อยชี้ไปที่ผม พ่อ เสียงนั้นช่างบริสุทธิ์และเจ็บปวด ผมอยากวิ่งเข้าไปกอด แต่ชายคนนั้นขวางทาง สายตาเขาเย็นชาและเต็มไปด้วยอำนาจ เธอหันมามองผม น้ำตาไหลเต็มแก้ม แต่คำพูดไม่ออก เธอเพียงสั่นหัวเบาๆ เหมือนบอกว่า ทุกอย่างจบแล้ว ฝนตกหนักกว่าเดิม เสียงฟ้าร้องก้องในหัว ผมเห็นอดีตและปัจจุบันชนกัน ความร่ำรวยความสำเร็จความภูมิใจ ทั้งหมดหายไปในพริบตา เด็กน้อยร้องไห้เสียงดัง เธอจับมือเขาแน่น เดินไปทางชายคนนั้น และผมก็ยืนทรุดอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจเหมือนแตกสลายเป็นเสี่ยงๆแล้วชายคนนั้นพูดเสียงเย็น ถ้าอยากกลับมาก็ต้องแลกอะไรบางอย่าง คำพูดนั้นเหมือนทุบหัวใจผมหลายครั้ง ฝนและฝุ่นปะปน ผมรู้ว่าชีวิตนี้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีก เธออุ้มลูกน้อยเดินห่างออกไป และผมก็ยืนมอง โลกหมุนช้าลง ทุกหยดฝนทุกเสียงร้องไห้ ทุกความทรงจำ รวมกันเป็นความเจ็บปวดที่แทบรับไม่ไหว ผมทรุดลงบนพื้น น้ำตาไหลปนฝน หัวใจเหมือนถูกบดขยี้ และผมรู้ว่า ไม่มีวันแก้ไขอดีตได้อีก ความรักที่เคยมี กลับกลายเป็นความเจ็บปวด และความสูญเสียที่ไม่มีวันคืน ฝนยังคงตก เสียงเด็กน้อยร้องไห้ดังขึ้น ผมลืมตาไม่ได้ โลกทั้งหมดเหมือนหมุนช้า และความจริงชัดเจนที่สุดคือ ไม่ว่าเงินทองหรือความมั่งคั่ง ก็ไม่อาจซื้อคืนความรักหรือเวลาได้ ผมทรุดอยู่ตรงนั้น เพียงยืนมอง ฝุ่นน้ำฝนน้ำตา ทุกสิ่งปนกัน และหัวใจผมแตกสลาย เพราะผมรู้ว่า ชีวิตที่เคยภูมิใจ กลับทำให้ผมเจ็บที่สุดตรงจุดนี้ ผมยืนมองเธอและลูกน้อยห่างออกไป ฝนเริ่มซาลง ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย สายลมเย็นพัดผ่าน เหมือนโลกกำลังบอกให้หายใจช้าๆ เด็กน้อยหยุดร้อง แล้วหันมามองผมอีกครั้ง รอยยิ้มเล็กๆของเขา แม้เพียงชั่วครู่ ก็ทำให้หัวใจผมแตกสลายแต่ก็อบอุ่นไปพร้อมกัน เธอหันหลังมามองผมอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีความเข้มแข็งและความหวัง เหมือนบอกว่า ชีวิตต้องเดินต่อไปแม้จะเจ็บปวด ผมก้าวเข้าไปใกล้ แต่ไม่รบกวน เพียงยืนมอง ยกมือไหว้เล็กๆ ราวกับบอกลาอดีตที่เจ็บปวด ฝนหยุดตกสนิท แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนถนน ภาพของเธอและลูกน้อย ค่อยๆเลือนหายไปในระยะไกล หัวใจผมเจ็บแต่สงบ เพราะผมเข้าใจแล้ว บางครั้งในชีวิต เราต้องปล่อยให้คนที่เรารัก ไปใช้ชีวิตของเขาเอง และเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต ผมเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า น้ำตายังคงไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาที่ผสมความสงบ ความเข้าใจ และความหวังว่า ชีวิตยังคงต้องเดินต่อไป แม้โลกจะเปลี่ยนไป และอดีตไม่อาจกลับคืน หัวใจผมก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด แต่ทำให้ผมเข้มแข็งกว่าเดิม